ใหม่ดาวนี่ ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดา แต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็น กลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวัน ช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
16 พฤศจิกายน 2563 ครับ ดร.เสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์พร้อมทั้งนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์และพี่น้องประชาชนชาวเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันรับชมการแสดงมังกรสิงโตพร้อมด้วยแสงสีเสียงในงานสมโภชเสาหลักเมืองพันปีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งทางเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ร่วมกับสภาวัฒนธรรมเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์มูลนิธิศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบูรณ์และพุทธศิลปธรรมสมาคมผู้เสียสละเพชรบูรณ์จัดงานสมโภชเสาหลักเมืองเพชรบูรณ์ 1,000 ปีในวันที่ 16-24 พฤศจิกายน 2563 ณ บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งวันแรกของการจัดงานมีพิธีสักการะทางจีนซึ่งเป็นพิธีสำคัญใน 5 พิธีเพื่อฉลองสมโภชถวายองค์เจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบูรณ์ในการนี้องค์ฮอเซียโจได้ลิขิตบทกลกีปุ้งอันเป็นมงคลถวายแด่องค์เจ้าพ่อหลักเมืองและมีการแสดงมังกรสิงโตเฉลิมฉลองสมโภชทั้งกลางวันและกลางคืนอีกด้วย ทั้งนี้จากบันทึกการขึ้นทะเบียนโบราณสถานโบราณวัตถุของกรมศิลปากรสันนิษฐานได้ว่าศิลาจารึกนี้ครั้งแรกน่าจะถูกนำมาจากเมืองโบราณศรีเทพมาไว้ที่วัดมหาธาตุก่อนหลังจากนั้นได้นำมายกเป็นเสาหลักเมืองเพชรบูรณ์โดยหลวงนิกรเกียรติคุณเมื่อปี 2443 โดยได้เลือกนำมาปักไว้ที่ป้อมกำแพงเมืองทิศตะวันตกเฉียงใต้ของแนวกำแพงเมืองโบราณเพราะเป็นบริเวณที่อยู่หน้าศาลากลางจังหวัดเมื่อปี 2548 เมื่อมีการปรับปรุงก่อสร้างอาคารศาลหลักเมืองครั้งใหญ่ได้มีการค้นพบว่าเสาหลักเมืองเพชรบูรณ์เป็นศิลาจารึกทำด้วยแท่งเสาหินทรายสีเทามีลักษณะปลายป้านโค้งมนมีความสูงจากฐานล่างถึงปลายยอด 184 เซนติเมตรกว้าง 30 เซนติเมตรความหนาประมาณ 15-16 เซนติเมตรปลายฐานด้านล่างสุดมีลักษณะแผ่ขยายออกคล้ายวงกลมแบนกรมศิลปากรทำการอ่านและแปลศิลาจารึกเสาหลักเมืองเพชรบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยโดยสรุปได้ความว่าเป็นการจารึกลงในเสาหินใน2ยุคด้วยกันคือครั้งแรกเป็นการจารึกในด้านที่1เป็นอักษรขอมโบราณภาษาสันสกฤตมีข้อความ 22 บรรทัดจารึกเมื่อมหาศักราช 943 หรือตรงกับพุทธศักราช 1564 เป็นข้อความการสรรเสริญพระศิวะในศาสนาพราหมณ์ ส่วนจารึกครั้งที่ 2 เป็นการจารึกใหม่ในด้าน 3 ด้านที่เหลือ เมื่อจุลศักราช 878 ตรงกับพุทธศักราช 2059 เป็นอักษรขอมภาษาไทย บาลีและเขมรเป็นข้อความเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และมีข้อความที่ให้ช่วยกันสืบสานพระพุทธศาสนาให้ได้ 5,000 ปีสำหรับการนับระยะเวลาอายุของแท่นหินที่เป็นเสาหลักเมืองเพชรบูรณ์นี้ เริ่มตั้งแต่มีการแกะสลักโดยมนุษย์ ตั้งแต่มีการสลักหินออกมาเป็นแท่ง จนถึงการจารึกตัวอักษรบนแท่งหินในครั้งแรก ซึ่งน่าจะใช้เวลายาวนานพอสมควร ไม่อาจกำหนดวันเดือนที่แน่นอนได้ จึงใช้การนับเวลาอายุแท่งศิลาแบบปีชนปี นั่นคือเมื่อมีบันทึกว่ามีการแกะสลักครั้งแรกเมื่อปี 1564 เมื่อเวลาเวียนมาถึงปี 2563 ก็จะชน 1,000 ปีเป็นครบวงรอบปีพอดี 16 พฤศจิกายน 2563 ครับที่ห้องประชุมสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดเพชรบูรณ์ นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธาน เปิดการประชุมสรุปการดำเนินการโครงการเครือข่ายพลเมืองอาสาผู้ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมมอบนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดเพชรบูรณ์และแลกเปลี่ยนทิศทางแนวโน้มสถานการณ์ปัญหายาเสพติดมีนายสุเทพเบียดีผู้ประสานงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัยนายกสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชนผู้รับผิดชอบโครงการนำคณะกรรมการและเครือข่ายสื่อพลเมืองอาสาร่วมประชุมซึ่งประกอบไปด้วยประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบูรณ์สมาคมสื่อมวลชนเพชรบูรณ์สมาคมนักหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเพชรบูรณ์สมาคมเครือข่ายสื่อมวลชนภูมิภาคสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์และสมาคมองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมไทยเข้มแข็งเพชรบูรณ์พร้อมทั้งสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมการประชุมนายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยได้กล่าวว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดเราต้องเน้นหนักให้มากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายใหม่เราต้องป้องกันการเข้ามาของยาเสพติดให้มากกว่านี้เปรียบเสมือนการวิทน้ำออกจากบ่อต้องทำคันกั้นน้ำให้เข้มแข็งเพื่อป้องกันน้ำซึมเข้ามาส่วนภายในบ่อต้องรณรงค์ให้ประชาชนตื่นและตระหนักรวมทั้งรู้จักป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากยาเสพติดนอกจากนี้ในที่ประชุมได้แลกเปลี่ยนแนวทางในการดำเนินกิจกรรมในปีงบประมาณ 2564 ซึ่งมองเป้าหมายลงไปที่กลุ่มเยาวชนเพื่อเด็กได้เรียนรู้และตระหนักถึงพิษภัยรวมถึงการสนับสนุนกลุ่มต่างๆที่มีอยู่แล้วให้เข้มแข็งและสร้างเครือข่ายใหม่เพื่อขยายแนวร่วมในการป้องกันยาเสพติด หากกล่าวถึงมะขามหวานส่วนใหญ่ต้องนึกถึงมะขามหวานเมืองเพชรบูรณ์เพราะว่าขึ้นชื่อในเรื่องของความหวานและคุณภาพดีครับแต่ในขณะเดียวกันมะขามเปรี้ยวยักษ์ก็นับเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่กำลังมาแรงและได้รับความนิยมสร้างรายได้กับชุมชนเช่นเดียวกับที่ศูนย์เรียนรู้บ้านวังไทรทองหมู่ที่ 7 ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งหลังจากเข้าสู่ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตมะขามเปรี้ยวยักษ์ซึ่งหากขายฝักสดตามปกตินั้นจะได้ราคาเพียงแค่กิโลกรัมละ 10-12 บาทแต่หากนำมาแปรรูปเป็นมะขามแช่อิ่มรสเด็ดแล้วก็มูลค่าของสินค้าก็จะพุ่งขึ้นไปสูงถึงกิโลกรัมละ 80-100 บาทเลยทีเดียวนายนิเวศเชื้อหงส์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ประธานกลุ่มบอกว่าปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่มแม่บ้านวังไทรทองเหนือชุมชนโอท็อปนวัดวิถีรวมตัวอยู่ประมาณ 20 คนซึ่งสมาชิกแต่ละคนก็จะทำการปลูกต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์มากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละบุคคลและเมื่อถึงช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตตั้งแต่ห้วงเดือนกันยายนเป็นต้นไปมะขามเปรี้ยวยักษ์ก็จะเริ่มออกฝักพร้อมเก็บจำหน่ายซึ่งหากขายฝักสดจะได้ราคาเพียงแค่กิโลกรัมละ 12-14 บาทจึงทำให้สมาชิกในกลุ่มรวมตัวกันนำมะขามเปรี้ยวยักษ์มาดำเนินการแปรรูปเป็นมะขามแช่อิ่มรสเด็ดชูจุดเด่นรสชาติกรอบเปรี้ยวหวานเพิ่มมูลค่าของสินค้าส่งขายตามท้องตลาดและตามช่องทางออนไลน์ในราคาขายส่งกิโลกรัมละ 80 บาทและขายปลีกในราคากิโลกรัมละ 100-120 บาทซึ่งเป็นการสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวแก่สมาชิกและเป็นการสร้างงานสร้างเงินให้กับชาวบ้านในชุมชนอีกด้วย ทั้งนี้ส่วนประกอบของมะขามแช่อิ่มรสเด็ดกรอบเปรี้ยวหวานจะมีส่วนผสมของมะขามสดฝักใหญ่ 1 กิโลกรัมประมาณ 40 ฝักน้ำต้มเดือดน้ำปูนใส 5 ถ้วยน้ำเกลือครึ่งถ้วยต่อน้ำ 5 ถ้วยนะครับแล้วก็น้ำเชื่อมน้ำตาลทรายครึ่งกิโลเกลือป่นครึ่งช้อนชาและน้ำ3ถ้วยส่วนวิธีทำก็เริ่มจากนำมะขามสดฝักใหญ่ใส่เตรียมไว้ในภาชนะเมื่อต้มน้ำเดือดแล้วเทลงในภาชนะให้ท่วมฝักมะขามทิ้งไว้ประมาณ2 นาทีจึงเทน้ำออกให้หมดซึ่งน้ำร้อนจะช่วยทำให้แกะเปลือกของมะขามออกได้ง่ายขึ้นจากนั้นตามด้วยแช่น้ำเย็นทันทีแล้วก็แกะเปลือกออกนำมะขามที่แกะเปลือกออกแล้วใส่ในน้ำแช่ในน้ำปูนใสประมาณ4 ชั่วโมงและเอาขึ้นมาล้างด้วยน้ำสะอาดนำไปแช่ในน้ำเกลือประมาณ3 ชั่วโมงแล้วล้างน้ำให้สะอาดอีกครั้งผึ่งให้สะเด็ดน้ำและนำมะขามลงแช่ในน้ำปูนใสอีกรอบเพื่อต้องการให้กรอบก่อนแช่ในน้ำเกลือเพื่อให้มะขามสดก่อนแช่ในน้ำเกลือเพื่อให้มะขามลดความเปรี้ยวลงจากนั้นนำน้ำตาลทรายเกลือป่นและน้ำตั้งไฟพอเดือดให้น้ำตาลเกลือละลายหมด จึงกรองด้วยผ้าขาวบาง พักไว้ให้เย็นและนำมะขามลงแช่ ให้น้ำเชื่อมทั่วมะขาม พักไว้1วัน พอวันที่2นำมะขามขึ้นจากน้ำเชื่อม เพื่อทำการแพ็คใส่ถุงถุงละ1กิโลกรัม ขายส่งตามท้องตลาดตามชุมชนและตามช่องทางออนไลน์ ในราคากิโลกรัมละ 100-120 บาท และหากซื้อ 10 กิโลกรัมขึ้นไป ก็จะขายในราคาส่งลดราคาพิเศษ เพียงกิโลกรัมละ 80 บาทเท่านั้น ซึ่งในขณะนี้พบว่ามะขามแช่อิ่มกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง มียอดสั่งซื้อเฉลี่ยวันละกว่า 200-300 กิโลกรัมต่อวัน ช่วยสร้างรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย แก่สมาชิกในกลุ่มอย่างงาม และนอกจากนั้นยังเป็นการสร้างงานสร้างรายได้กับชุมชน โดยชาวบ้านที่มารับจ้างแปรรูปมะขามแช่อิ่ม จะมีรายได้วันละ 300 บาท ด้านนายนาวินสังขมาในอำเภอวังโป่งบอกว่าหมู่บ้านวังไทรทองเหนือนั้น นอกจากจะมีมะขามหวานที่ให้รสชาติอร่อยขึ้นชื่อแล้ว ยังมีมะขามเปรี้ยวยักษ์คุณภาพดี เมื่อนำมาแปรรูปเป็นมะขามแช่อิ่มรสชาติจะหวานกรอบอร่อย ที่สำคัญถูกหลักอนามัยสำหรับผู้ที่สนใจอยากสั่งซื้อมะขามแช่อิ่มรสเด็ดกรอบเปรี้ยวหวาน สามารถที่จะติดต่อได้ที่กลุ่มแม่บ้านวังไทรทองเหนือ ชุมชนโอท็อปนวัดวิถีอำเภอวังโป่ง ติดต่อที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ผู้ใหญ่นิเวศเชื้อหงส์โทรศัพท์ 0805068863 ครับ
ในส่วนของการทำมะขามนี้นะครับ ในรูปของ กลุ่มของหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีนี้ทำมา3 ปีแล้วครับ
แล้วที่ทำมาเป็นยังไงครับขายดีไหม
ก็ช่วงใน ทำในนามของหมู่บ้านโอท็อปเนี่ยรู้สึกว่า ขายดีครับ เพราะมันคนเขาเข้ามาเที่ยวมาอะไรแล้ว หลังจากนั้นเขาก็ซื้อของติดไม้ติดมือ
ติดไม้ติดมือกลับ
ครับกลับไป
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับ นอกจากเป็นอำเภอที่มีมะขามหวานที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยแล้ว เรายังมีมะขามเปรี้ยวยักษ์ที่คุณภาพดี โดยเฉพาะ หมู่บ้านวังไทรทองเหนือหมู่ที่ 7 ของเรายังมีมะขามเปรี้ยวยักษ์ ที่นำมาแช่อิ่มได้รสชาติหวานกรอบ โดยเฉพาะ ผู้ใหญ่นิเวศเชื้อหงส์ได้นำลูกบ้านเข้าสู่หมู่บ้านโอท็อปท่องเที่ยวนวัดวิถี แล้วตอนนี้ เป็น สินค้าขึ้นชื่อของหมู่บ้านวังไทรทองเหนือครับ ฟินจริงๆ อร่อยไหมครับ
อร่อยจังค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ลำบ่ครับ
ลำแต่เจ้า
อร่อยไหม
อร่อยจังหู้
แจม
ถ้าหากสนใจนะคะในเรื่องของมะขามแช่อิ่มนะคะ ก็สามารถติดต่อที่กลุ่มได้นะคะ หรือถ้าไม่ติดยังไงก็โทรมาที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังโป่งก็ได้ค่ะ เราจะเป็นสื่อกลางในการที่จะส่งมอบ มะขามแช่อิ่มที่อร่อยให้กับผู้บริโภคค่ะ
ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะ นอกจากขึ้นกับกลุ่มวิสาหกิจของเกษตรแล้วก็ยังเป็นสินค้าโอท็อปประจำหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีด้วยค่ะ ถ้ายังไงก็ติดต่อผ่านทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอีกทางหนึ่งได้นะคะ
ยืนยันครับว่ารสชาติหวานกรอบอร่อยถูกหลักอนามัยฟินจริงๆครับ
ทั้งออนไลน์และก็ มี ทาง Facebook นะครับก็มีสั่งจองมาตลอด และปีนี้ก็ทำการผลิตแล้วนะครับออเดอร์ก็เรา ก็มีหลายๆคนสั่งจองมานะครับ ราคาที่มาซื้อตอนนี้ก็ทางกลุ่มเราขายอยู่ในราคา 80 บาท มาเอาถึงที่นะครับถ้า ให้ส่งก็มีค่าจัดส่งรวมไป ในออเดอร์นี้นะครับก็ถ้ามีใครสนใจนะครับก็โทรมาติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 0805068863 นะครับ
ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวันช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์มีรถมือสองคุณภาพเยี่ยมราคาคุ้มค่า มีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อ สภาพสวยๆ พร้อมรับประกันทุกคัน รับประกันทุกชิ้นส่วนเครื่องยนต์ 1,000 กิโลเมตรหรือ 1 เดือน ออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ค่าแรงฟรีตลอดชีพ สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ สอบถามเพิ่มเติม 056701777
ชุมชนคุณธรรมวัดโคสา ตั้งอยู่ที่บ้านท่าช้าง ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นชุมชนคุณธรรมที่มีความเข้มแข็ง ด้วยหลักของพลังบวร และคนในชุมชนดำเนินชีวิตด้วยหลักคำสอนทางศาสนา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พอมี พอกิน พอใช้ และดำเนินชีวิตด้วยวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม ชมวัดโคสาที่ชาวบ้านเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า วัดท่าช้าง ตามชื่อของหมู่บ้าน เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของคนในชุมชน ที่วัดเป็นศูนย์กลางที่ชาวบ้านใช้ปฏิบัติธรรม ในทุกๆวันพระหรือวันสำคัญต่างๆ ชมการสาธิตการทำเล็บมือสำหรับสวมนิ้วมือ หนึ่งในอุปกรณ์ที่ใช้รำขอฟ้าขอฝน ชมการรำฟ้อนขอฟ้าขอฝนที่ชาวไทยหล่มเรียกกันว่า ฟ้อนแขบลาน หรือฟ้อนแถบลาน เป็นการฟ้อนรำที่สืบทอดต่อกันมา ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ชมศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชวัดโคสา แหล่งเรียนรู้ที่เกิดจากชุมชนที่รวบรวมข้อมูล อนุรักษ์ ถ่ายทอด และสืบสาน ชมวิสาหกิจชุมชนการทำน้ำมะพร้าว และมะพร้าวแก้ว ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน ชมการสาธิตการทอผ้าซิ่นมัดหมี่ ชุมชนคุณธรรมวัดโคสา บ้านท่าช้าง ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีความตั้งใจที่จะขับเคลื่อน และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นสุดยอดชุมชนคุณธรรมต้นแบบ ที่มีความเข้มแข็ง ด้วยพลังบวร เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อย่างยั่งยืนต่อไป